ปกติแตกบ่อยไหมครับทุกที
ปกติไม่ได้นั่งทับแตก
คนอื่นมาทับเราแตกใช่ป่ะ แตกชัวร์
แตกใช่หนูเนี่ยแหละค่ะ เอาเท้าเตะ
เดี๋ยวขวาขวานิดนึง
ขวานิดนึงขวานิดนึงนิดเดียว
นิดเดียว
เยอะไปเยอะไป
Happy77Game
โอเมวาชินได อีคืออีไต อีเกะอีพออีแม่มาทำหาอะไรล่ะไม่ต้องมา นะฮะ Happy77Game เรากลับมาเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับท่านครับสวัสดีน้องๆด้วยเกมที่มีแต่ความโรคจิตวิตถารนะครับไม่ใช่นะเกมที่มาพร้อมกับดวงความสามารถมาที่หลังวันนี้เรายังอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมอยู่กับน้องเฟิร์นนะครับเมสไซนกยูงแล้วก็น้องฟิล์มครับวันนี้ในรูปแบบของเกมรับรองสนุกแน่นอนกิจกรรมของเกมวันนี้ต้องบอกว่ามีดวงเต็มๆเลยชื่อเกมว่านั่งทับจับแตกแตกอีกแล้ว เอาแล้วลุ้นกันได้ดีว่าไอ้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะมีอะไรเดี๋ยวดูว่าเกมจะเป็นอย่างไรไปดูกติกากันครับ แล้วก็กติกาของนั่งทับจับแตกวันนี้น้องๆแต่ละคนนั่งตามที่นั่งตามดวงที่เลือกไปแล้วเรียบร้อยกฎกติกาจะต้องมีหมายเลขกับการที่มีของที่วางอยู่แล้วคุณต้องนั่งทับ ให้แตก ปกติแตกบ่อยไหมครับทุกที
ปกติไม่ได้นั่งทับแตก
คนอื่นมาทับเราแตกใช่ป่ะคนอื่นมาทับเราแตกแล้วแตกแล้วก็สัมผัสแล้วก็ทายว่าเป็นอะไรใครทายผิดจะต้องถูกลงโทษเพราะฉะนั้นคุณต้องไปรู้นั่นเองนะครับว่าคุณจะนั่งทับอะไรปกติคุณก็ให้คนอื่นมาทับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกมนั่งทับจับแตกนะครับมาดูกันว่าแต่ละคนได้หมายเลขอะไรกันบ้างเราเริ่มที่ผู้แพ้เป็นประจำอย่างใบเฟิร์นนะครับล้วงดูซิว่าในเก้าอี้เนี่ยมีหมายเลขอะไรล้วงถนัดไหมครับหมายเลขที่ได้เป็นหมายเลข1แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะหมายเลข1ดูซิล้วงหน่อยซิเป็น
ใช่
หมายเลข4แล้วก็นกยูงครับ เป็นหมายเลข3แล้วก็สุดท้ายไม่ต้องล้วงมั้ง ก็ต้องเป็น
รู้เลย
หมายเลข2ครับเดี๋ยวต้องลุ้นว่าแต่ละคนทั้ง4คนจะต้องนั่งทับต้องทายให้ถูกว่าเป็นอะไรบ้างใครทายผิดเตรียมตัวโดนลงโทษแน่นอน รอดูครับว่าใครจะนั่งทับอะไรครับ เอาละครับคนแรกก็จะเป็นใบเฟิร์นนะครับชุดเชิ้ตพร้อมเรียบร้อยแล้วเธอต้องไปนั่งทับแบบเต็มๆเดี๋ยวจะได้มีเพื่อนเป็นตัวช่วยนะครับดูดิจะช่วยมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นขออนุญาตหมุน ไป
ขวาขวา
ตรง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 เดินตรงไปซ้ายนิดนึงซ้าย
ต่อต่อ ตรงซ้ายหน่อย ซ้ายนิด
ซ้ายหน่อยซ้าย
นิดนึง
ไม่ใช่
หน่อย
หันซ้ายหันซ้าย
บิดตัวมาซ้ายหันตัว
ตรงตรง
ตรงเลยเดินตรงไปเรื่อย
ตรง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 
ตรงไปเรื่อยเลย
ตรงอีกตรงอีก
กว้าง กว้างเลย ถูกละ
ซ้าย
ตรง
ตรง
ขวา
ตรง
ตรง
ขวาซ้ายขวา
ตรงตรง ตรง3 9จอ
โอเค
หันหลังหันหลัง เต็มเลยนะ
โอ้ย
1 2 1 2 3ไม่แตก
โอ้ยมันแน่นอยู่
มันแน่น
จับเลยจับทายว่าคืออะไร
ไม่แตกง่ายๆหรอก
ขนมอะไรไม่รู้อ่ะขนมข้าวโพดทอด
มันไม่ได้แตกขนม
อ้าวข้าวโพดทอดก็ได้นะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
เฮ้ยมั่วแล้วน่ะ
นี่คะ
มันจับโดนเหร่อ
จับไปโดนไอ้นี่ใช่ไหมก็เลยรู้ว่ามันเป็นขนมแท่งๆไม่ยอมแตกดูจากที่เห็นก็
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นปูปลาร้าต้มตำ
โอ้ย
ดูแล้วหนักแน่แล้วคนที่สองเป็นน้องฟิล์มคนแรกทายถูกแล้วกดดันไหมก่อน
กดดันมาก
มากรู้ไหมว่าตอนที่ปิดตาเพื่อนๆกลับกันไปหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรยังเหลือพิธีกรค่ะ
พร้อมนะเดี๋ยวเราต้องหมุนก่อน พร้อมนะเสร็จแล้วแล้วเดินได้เลยเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยไป
นั่งมาหมุนซ้าย ขวานิดนึงขวานิดนึง
รู้เยอะ รู้เยอะซะด้วย
ขวาอ่ะโอเคตรงไปเลย
ตรงเลยค่ะ
เรียกหาตรงไม่รู้มือซ้ายมือขวาไปเลยไปเลยไปเลย
ตรงไปเรื่อย
อีกไกลอีกไกล
ตรงตรง
เอาเท้าแตะ
เท้าเตะก่อนเท้าเตะก่อนใกล้ยัง
กลัว
เอาแบบแรงๆแบบแรงๆรับรองมันเชื่อพี่1
กลัว
2 3 ครับครับครับ
เอามือจับได้
เอามันเป็น
เอามือจับมือจับได้จับมือจับได้
ของเหลวแหละ
เอามาดมเอามาดม
น้ำเปล่าเหรอน้ำเย็น
น้ำเย็นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มันต้องเย็นอยู่แล้วมันเย็นถึงตูดเลย
จริงๆอ่ะมันก็ควรจะไม่แตกต่อไปจะเป็นหน้าที่ของน้องนกออกนะครับ <laughs> น้องนกยูงตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น
คิดว่าจะเป็นอะไรคิดว่าจะต้องสกปรกโสโครกหรือว่า
ไม่ค่ะพี่ที่ใจดี
พร้อมนะ1 2ไป
เลี้ยวขวาขวานิดนึง
ขวานิดนึงขวานิดนึงนิดเดียว
นิดเดียว
เยอะไปเยอะไปซ้ายโอเคตรง
แล้วก็ตรงตรงยาว
เลยยาวๆยาวๆถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรครับเนี่ยโทษที
เดี๋ยว
ไม่
โทษทีอะไรครับเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
หมุน
เราต้องหมุน
หมุนอีกหมุนอีก1 2 3นั่ง
สองสาม
อุ้ย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
มันใจตอบเลย
ไข่ไหมหรือ
ไข่
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไก่
ไก่ตัวผู้หรือตัวเมีย ไข่ไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เอาใบเจียวต่อกล้ากินไหม ใช่ มาถึงคนสุดท้ายครับต้องลุ้นกันว่าเธอจะโดนอะไรก่อนหน้านี้ไข่ไก่ขนมคราวนี้เม็ดทรายพร้อมนะฮะพร้อมนะ ไป เอาให้เพื่อนๆบอก
ถอยหลังถอยหลังกลับหลังไหมกลับหลังหันกลับหลังหันเลยอ่ะ
เดินตรงไป
เดินตรงไปเลย
ซ้ายนิดนึง ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตรงตรงไป
ตรงตรงตรง
ตรงตรง
ตรง
โอ้
โอ้ย
ย
ตรงอีกตรงอีกสองเก้า
กระโดดเลย
หยุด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 
ถึงย่างดูดีถึงเอาเท้าเกี่ยวก่อนโอ้
หยุดหยุด
ยมีเขียวอ่ะ1 2 3
สอง
ทายเลย
โป๊ะ
โอ้โหไอ้ที่มีบทด้วย
อุ้ย
โอ้โห ทายเลยหมดเวลานะ
มาเละๆเดี๋ยวแป๊บนึงน้ำฟักทอง
อีกที5 4 3น้ำฟักทองไปตอบที่
ฟักทอง
ผิดไม่ใช่น้ำฟักทอง ลองเปิดดู
ไปยังไง
แค่ไปซูมดิ
เอ้า
โยเกิร์ต
อะไรอ่ะ เอ้า
เพราะฉะนั้นผู้แพ้ได้แก่เบสไซ ต้องถูกลงโทษ
มันใช่มากเลย
ลองคิดจากสภาพความเป็นจริง
เนี่ยมันใช่มาก
นะ ว่าพวกกูจะไปหาซื้อน้ำฟักทองกันที่ไหนในช่วงเวลาแบบนี้มาครับก็สนุกสนานกันไปสำหรับ Happy77Game นะครับน้องๆที่มานี่ต้องบอกว่าเละและก็สนุกกันทุกคนแต่ว่ากิจกรรมแบบนี้เกมแบบนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ
77ใช่
เล่นจริงแต่จริง
ไม่อิงนิยาย
แล้ววันนี้ผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสถานที่สนามฟุตบอลฟลิกแล้วก็ใครที่อยากจะมาเล่นสเก็ตนะครับฟลิกสเก็ตมาลองกันได้รับรองสนุกสนานแน่นอนตอนนี้สนามฟลิกมีโปรซ้อมโหดราคา50 บาทต่อคนเล่นได้2ชั่วโมงนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นสเก็ตนะครับฟลิกสเก็ตพาร์คครับสนามสเก็ตในร่มที่รองรับกีฬา extreme ทุกรูปแบบเลยแต่ว่าเป็นประเภทที่ไม่ติดเครื่องยนต์ทั้งสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ต BMX โรลเลอร์เบลดที่ออกมาสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับใครสนใจมาได้เลยครับที่สนามฟุตบอลแล้วก็สนามสเก็ตของฟลิกเลียบทางด่วนรามอินทราสนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์ 063 596 3651 หรือว่าแอดไลน์ที่ @flicklp และ Flick Skate Park ได้เลยครับหมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ น้ำฟักทองไหมครับ โอ้นี่คือบทลงโทษเหรอทำไมดูอิ่มจังเลย กระเด้งหน่อยกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
ลืมแดง
เด้ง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 
1 2 3
เด้ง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  แตกแตกชัวร์
แต่ใช่หนูนี่แหละค่ะ
Happy77Game